มาจ้าพี่น้องมื้อนี้พากินเมี่ยงปลาเผาจ้ะปลาทับทิมเผาจ้ะพี่น้องปลาทับทิมเผาปลานิล บ่ทันสุกจ้ะกินปลาทับทิมเผานำกันเด้อพี่น้องจ้ามาแซ่บๆจ้า จ้ะผักจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่วาพากินพาเที่ยวจ้ะพี่น้องมื้อนี้พากินเมี่ยงปลาทับทิมจ้ะพี่น้องมาจ้ะมากินนำกันเด้ออันนี้มันเป็นไปเห็นเนาะจาก อันนี้เอา
เดี๋ยวค่อยเอาให้ดูก็ได้
นี่จ้ะพี่น้อง
หยิบถ้วยให้ดู
หัวหอมจ้ะแล้วก็ตะไคร้จ้ะอันนี้เห็นอยู่อันนี้ถั่ว
ถั่ว
น้ำจิ้ม
ขนมจีน ลูกจิ้ม
กินเลยลงมือ นี่ผักจ้ะพี่น้องผักหลายอย่างจ้ะ ไปเจอผักหลายอย่างผักสลัดนำจ้ะ ผักหลาย เอาเนี่ยเดือถึงมาคืออะไรนั่นแหละไป
ชิ้นเล็กๆน้อยๆเหมาะกะเลย
นะพี่น้องจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะมาห่อนำกันเด้อ ขนมจีนก่อน ใส่ตะไคร้หอมๆจ้ะพี่น้อง เอาแต่แบบอ่อนๆแล้วก็ หอมนำจ้ะ หอมแดง ถั่วลิสง ปลาอุ้ยได้ช้อนนั่นน่ะเอาช้อนมาตักปลานั่นน่ะ เอาช้อนมาตักปลา
เอาช้อน
อันนี้ตักน้ำจิ้ม อันนี้เป็นปลาทับทิมพี่น้องจ้ะ อ่ะอันเดียว หรือเอาส้อมไปทางโน้นอันนึงก็ได้ดีต้องไม่ต้องแบ่งแบบแย่งกันเอาไว้ตักปลา
ไม่เป็นไร
มาแซ่บๆกันพี่น้องจ้ะ คำใหญ่ๆ
เผ็ด
ผักชีหอมจ้ะ
ซีดเลย
หอมเปรี้ย เลย แบบว่าเจ็บคอหรือปากเลยเผ็ด
น่าจะใช่
อันนี้โหระพาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆมาหอมกันด้วยจ้ะ แม่ว่าแม่ก็เผ็ดเหมือนกันเนี่ย ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะ ถ้าใส่น้ำตาลเพิ่มจะไม่เผ็ดขนาดนี้ จริงๆต้องใส่น้ำตาลเยอะๆแล้วก็ใส่ถั่วลิสงเยอะๆแต่นี่มันจะพริกพี่น้อง ไม่ต้องตักเยอะ เผ็ดจ้ะ มาเด้อมาเด้อหอมกันพี่น้องจ้าอุ้ยแซ่บ วางแม่ป่ะ
อืม
มันที่กระเป๋าแล้ว เอาให้หน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวไป ครับ เดี๋ยวแม่เอาเองก็ได้ ดูก่อนก็ได้ ตอนนี้โทษนะ
อาจารย์มากินด้วยกันนะคะ
อะไรแม่ทำไมไม่เห็นขึ้นอ่ะ
ของป๊าก็ไม่น่าใช่ของป๊าเสียบหูอยู่
แม่เอาหรือว่าอะไรไม่ขึ้นเนี่ย
กินเผ็ดต่อ
กินต่อพี่น้องจ้า ทุกวันเราทิปไล่มาก แซ่บจ้ะพี่น้อง มันเผ็ดแห้งอุ้ยแต่เผ็ดแห้งเลยพี่น้อง
เออ
เผ็ดแรงมากเผ็ดแห้งจ้ะพี่น้อง
ก็คือแบบเผ็ดเลย ซีดเลย
โอ้ยลืมใส่ น้ำตาลเพิ่ม เมื่อกี้คำที่สองลืมใส่ปลาป่ะใส่ไป
ไม่รู้
หลายอย่าง แต่เนื้อปลาทับทิมมันก็อร่อยนะ
เคยขายได้
หวาน จะเผ็ดอย่างเดียวเลยแท้
ใส่น้อยหน่อยก็ได้
มันเผ็ดนำ
คำใหญ่เกินร่วงหมดแล้ว
วางจานตรงนั้นดิ
อะไร
นี่ เพราะว่ามันปิดตะไคร้หมด วางล่างจานนู่น เขาเลยไม่กินไอ้ก้านมันอ่ะ
กินแต่ว่าจะคำต่อไป แซ่บค่ะ
เนี่ยหลายอุ้ยแต่ว่าก้านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อุ้ยอันนี้ถั่วหล่น ถั่วปิ้งหล่น แซ่บๆพี่น้องจ้า เหมือนไอ้ มีข้อความในเพจ ค่อยดูอ่ะ
มากินด้วยกันนะคะ วันนี้น้ำจิ้มแซ่บค่ะ
ผักหวานหวานพี่น้อง เนื้อปลาก็หวานจ้ะ ตะไคร้ หอมแซ่บ ตัว ว่าปลามันก้างน้อยกว่าอันนั้นปะก้างน้อยกว่าปลานิล
อืม
ปลาทับทิมพี่น้อง
เผ็ดซิด
เต็มปากเต็มคำพี่น้องจ้าแซ่บ
เอ๊ะฉันแสบ
มิซิดมิซิดเลยพี่น้องซิดซิดเลย
สู้
ไม่ก็ผิด ใส่มือนี่แหละ โอ้ย สั่งแห้งเถอะเนาะ ไม่เผ็ดเอา มาพี่น้องจ้าคำนี้คำที่ถ่ายได้ว่ากะสิแบบกินแล้วไปกินต่อทีหลังมันเวลาหลายแต่พี่น้องมาหอมกันจ้ะแซ่บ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 หลาย
ปลาตัวเบลเลอร์มาช่วยกันกินนะคะ ฝากช่องแม่วาพากินพาเที่ยวกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดถูกใจกันได้นะคะ
พี่น้องจ้าขอบคุณพี่น้องที่หลายใจค่ะมารับชมจ้าวันนี้ไปก่อนเด้อก็ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆด้วยๆจ้าพี่น้องจ้า ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเด้อจ้าเด้อไปก่อนวันนี้ว่าจะกินต่อจ้าพี่น้อง จ้าขอบคุณหลายๆจ้าไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายจ้า